โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นกับไฟนิดนึงนะครับ ไฟมันทำอะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวเราลองไปดูที่ light นะครับ เรามี light สองอัน light กับ อ่า อีกอันหนึงเป็น sun นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ปรับค่อยๆค่อยๆปรับ ได้นะครับ ว่าเราอยากได้ แบบไหนนะครับ ตัว angle ถ้าเราปรับมากมันจะฟุ้งนะครับ ซึ่ง original มันคือ ศูนย์จุดห้าสองหก นะครับ โอเค จะได้ประมาณนี้นะครับ ได้แสงออกมา ตอนเช้านะครับ ซึ่งตอนเช้าจริงๆแล้วเราจะไม่มีไฟห้องนะครับ เราจะปิดไฟห้อง นะครับ เพราะว่า จะเน้นให้แสงมันกระจายเข้าไปในห้องแทนนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยที่แสงมันไม่ มันไม่กระทบอะไรมากนะครับ เพราะว่ากำแพงของเราเนี่ยมันหายไปสองฝั่งนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังถือว่าโชว์ โชว์ได้นะครับ จริงๆอยากได้ให้มันมีลำแสงออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว volumetric นะครับ ในการช่วยนะครับ เดี๋ยวเราทำเกี่ยวกับไฟกันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้ายของกันนิดนึงครับ จัดของนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมัน จะ งงนะครับ โอเค เราเลือก Light กับ Sun นะครับ กด M แล้วก็ไปที่ Move นะครับ เขียนว่า Lighting นะครับ เดี๋ยวเราจะทำพวกไฟ ครับ ปิด ปิดตัว Light ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปที่ ตัว Light นี่แหละครับ อยู่ในกล่อง Light นี่ครับ กด Shift เอาเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ Shift A นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Mesh Cube ครับ แต่คราวนี้ Cube ของเราเนี่ยให้ไว้ตรงกลางห้องนะครับ กดตัว Exit ก่อน ไว้ที่ตรงกลางห้องนะครับ แล้วก็ขยาย ขยายให้เต็มห้องไปเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ สร้าง อ่า สร้าง สร้าง volume ครับ แล้วเราก็จะสร้างตัวใหม่ มาชื่อใหม่นะครับ ชื่อว่า volume นะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ shading ครับ พอไปที่ shading เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ หน้าจอออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราลบตัว principal principal บี เอส ดี เอฟ ทิ้งไปนะครับ โดยการคลิกแล้วกด X นะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl Shift A นะครับ search นะครับ เขียนว่า volume นะครับ เราจะใช้ volume principal volume นะครับ เสร็จแล้วคลิกซ้ายนะครับ ลาก volume เข้ากับ volume นะครับ แล้วเราก็จะปรับให้ density เป็นประมาณจุดสองนะครับ มันก็จะเห็นเป็นเหมือนกับฟุ้งๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะปรับตัว แสงนะครับ color นะครับ ให้ ลงไปต่ำหน่อยนะครับ เป็นสีดำหน่อยครับ เพราะถ้าสีขาวมันจะเหมือนกับ ควันมากเกินไปนะครับ โอเค แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวแสงของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ work ก็คือ เป็น spotlight นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเบามาก เดี๋ยวเราใส่เข้าไปให้มันเป็นประมาณ หนึ่งแสน นะครับ ประมาณหนึ่งแสนเลย เยอะๆหน่อย แล้วเราก็ค่อยๆปรับนะครับ ตรงนี้เรา ใส่ไอตัว principal volume ไปแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะต้องไปเปิดที่ scene นะครับ scene light นะครับ อย่าลืมมาให้มันมีแสงด้วยนะครับ ตอนนี้แสงมันริบหรี่มากนะครับ เราไปที่ แสงก่อนนะครับ ตัว Q โอเค sun นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนกลับไปเป็น sun ก่อน โอ้ สว่างมากนะครับ เบอร์สิบ เดี๋ยวเราปรับกลับมา ให้มันเป็นประมาณสักเบอร์สอง เบอร์ห้า จริงๆมันจะเดี๋ยวกันนะครับ เบอร์หนึ่ง สิบ เป็นสปอตไลท์แล้วกันครับ คุมง่ายกว่า ง่ายดี สามหมื่น กำลังสวย มาห้าหมื่นเลยละกัน โอเค นะครับ มันก็จะได้เป็นสไตล์เป็นเป็นเป็นไฟฟุ้งๆออกมานะครับ ตาม ตามที่เห็นเลยนะครับ สมมติว่าถ้าเราอยากได้ฉาก หรือว่าอยาก render ให้มันได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว sun เนี่ย จริงแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยน องศาได้นิดนึงนะครับ โดยการกด R Z นะครับ เลื่อนไปฝั่งนี้ก็ G Z เลื่อนให้มันออกมานะครับ ก็จะได้เป็น มุมห้องมุมนี้ ออกมาเลย เพราะว่าเราจะไม่เราไม่ได้ใช้ไฟ ไฟห้อง แต่เราใช้ไฟห้องมันก็จะได้ไฟฟุ้งออกมานิดนึงนะครับ ได้เป็นประมาณนี้เหมือนกัน นะครับ อันนี้เราก็สามารถเล่นไฟได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับใน Blender นะครับ กลับไปที่ Layout นะครับ เราก็จะได้เป็นห้อง แบบเงาๆหน่อยนะครับ มืดๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนอ่า environment ได้นะครับ ถ้ามันมืดไปก็ลองปรับให้มันเป็นห้องแบบ หรือเป็นฉากสว่าง สว่างสว่างหน่อยก็ได้นะครับ เช่นผมว่าอัน อันนี้ค่อนข้างสว่าง โอเค ดูดีดูดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเรากดกลับไปที่เบอร์ศูนย์นะครับ แล้วเราก็ ไปที่ ตัว Camera นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง render ออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้จะสังเกตได้ว่า ภาพของห้องค่อนข้างมืดมากนะครับ เดี๋ยวไปที่ shading กันก่อนนะครับ ที่เบอร์ศูนย์ นะครับ เพราะว่า density เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ผมว่าสัก หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุด หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ละกันครับ ประมาณนี้โอเค โอเคนะครับ เสร็จแล้วถ้าสมมุติเรากดอ่า render แล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนนะครับ ตอน render ผมแนะนำให้สักเป็น สองร้อยห้าสิบหก แล้วเรากด เอฟ สิบสอง นะครับ ให้มัน render ภาพ นะครับ อ๋อ เราจะต้อง <laughs> ปิดตัว ปิดตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัวของตัวคัตเตอร์นะครับ ให้เรากดตัวกรวยด้านขวาบนนะครับ แล้วเราไปที่ตัวรูปกล้องนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะ render ออกมาพร้อมกันนะครับ ซึ่งเราไม่เอานะครับ ขณะที่เราปิดตาเราก็จะปิดตา render ด้วยนะครับ กด เอฟ สิบสอง เลยครับ เราก็จะได้ภาพออกมา ระดับระดับหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมภาพที่ render ออกมาไม่ตรงกับภาพที่โชว์ใน viewport ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีตัว environment map นะครับ ตัวนี้เราติ๊กจะใช้แค่ scene light นะครับ ถ้าเราอยากได้ environment map ด้วยเนี่ย เราจะต้องไปที่ อยู่ในหน้า shading นะครับ ไปที่ object ไปที่ world นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ shift A นะครับ กด search นะครับ เขียน env นะครับ environment texture นะครับ ให้เราเชื่อมตัวนี้เข้ากับ color นะครับ เสร็จแล้วให้เรา open นะครับ ไปที่ตัว ถ้าอยู่ใน Blender นะครับ มันจะมันจะเป็นเราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Blender นะครับ แล้วก็ตามเวอร์ชันของเรา Data File Studio Light แล้วก็ World นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเลือก วัตถุ สภาพแวดล้อมของเราได้นะครับ ซึ่งผมเลือกตัวนี้ไว้ คราวนี้เรากด Open Image นะครับ แล้วถ้าเราไปที่ติ๊กที่ Scene World เนี่ย คราวนี้ก็จะใช้ World ของ ของเราจริง ๆ แล้วนะครับ เสร็จแล้วถ้าเรากด เอฟ สิบสอง ครั้งนี้มันจะได้สีเดียวกันกับที่เรา render ไว้ตอนแรกครับ ก็คือห้อง เราอันนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็น isometric ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็น perspective อยู่ เราไปที่ camera ครับ แล้วก็ ไปที่ตัว perspective นะครับ เปลี่ยนเป็น orthographic ครับ แล้วก็ดึงตัว size orthographic ออกมาให้ได้เป็นประมาณ นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอฟ สิบสอง อีกทีนึงครับ แล้วก็จะได้ ภาพ isographic อ่า isometric นะครับ เป็นแบบนี้ออกมานะครับ ก็จะ render ได้ออกมาเป็นห้องห้องหนึ่งเลย นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ อ่าเสร็จฉากนี้กันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัว shelf นะครับ ด้วยการ copy สิ่งที่มีอยู่นี่แหละ กด Shift D นะครับ แล้วก็ กดอ่า G Y นะครับ ก็ G Z นะครับ ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ว่าคราวนี้เราจะกด R Z หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เพื่อเราจะ สลับด้านกับมันนะครับ ก็ G Y ครับนิดหน่อย ครับประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะดึง ไฟให้มันเข้ามาอีกนิดนึงครับ กด G Z Z สอง ทีนะครับ เวลาเรากด Z Z สอง ทีมันจะดึงตามแกนตัวเองนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะเพิ่ม เราก็จะเพิ่มตัว size ของ shape มันนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นหน่อย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง เราจะได้ไม่ มันจะได้เต็มเต็มตัวพื้นที่หน่อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วคราวนี้สมมุติถ้าเรากดตัว เอฟ สิบสอง นะครับ แล้วก็จะได้ฉากที่จะ render ออกมา ตามนี้เลยนะครับ เป็นแนวแสงลงมาฟุ้งๆหน่อยนะครับผม แล้วก็สามารถปรับได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงฟุ้งหรือว่าถ้าเราจะทำลงมาเป็น R เราดึงลงมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับ กด G Z ขึ้นมาอีกหน่อย ให้มันให้แสงมันลงมาถึง ตรง ตรงข้างล่างมากให้ให้มากกว่า มากกว่านิดนึง นะครับ อันนี้เราหมุนได้ตามสบายนะครับ จุดกด R Z นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา ได้เลย นะครับ ก็ถ้ามูลี่ออกไปก็ ว่าสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน ไฟมันสวยหน่อย นะครับ เราก็ render ถ้าอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวผมปรับตัวไฟให้เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ ดึงขึ้นไป นี้น่าจะสวยหน่อย นะครับ เห็นเห็นเป็น อ่า เป็นแนว ห้อง อย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ